โรงเรียนบ้านราหุลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โดยมีนางนุชประวี ภัครวัฒน์อังกูล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรจำนวน 15 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 308 คน ถอดบทเรียน การจัดทำแผนเผชิญเหตุ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 Sandbox Safety Zone in School กรณี โรงเรียนบ้านราหุลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้มีการบริหารจัดการในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้กระบวนการดังนี้ 1. การวางแผน Planning การประชุมเตรียมการและความร่วมมือทำแผนเผชิญเหตุ 1. โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาก่อนเปิดเรียน 2. ประชุมคณะครูในการเตรียมแผนเผชิญเหตุ เมื่อเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 2. การจัดองค์กร Organization การจัดหน้าที่ความรับผิดชอบภายในองค์กร เพื่อให้ครูทำงานให้ได้ประสิทธิภาพตามแผนที่วางไว้ ดำเนินการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยทำการตรวจ ATK นักเรียนก่อนเข้าเรียนทุกวัน ตามมาตรการ 667 อย่างเคร่งครัด 3. การค้นหา Searching เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและการรักษา เมื่อเปิดทำการเรียนการสอน มีการตรวจเจอผลเป็นบวก ได้มีการประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ทำการตรวจในพื้นที่นักเรียนอยู่ ซึ่งได้รับรายงานพบเชื้อเพิ่ม จึงขอทำการตรวจเชิงรุกทั้งระบบ สาธารณสุขอำเภอบึงสามพัน รวมทั้งตรวจหาเชื้อจากผู้ปกครองด้วย ซึ่งมีการเตรียมการ หากพบนักเรียนติดเชื้อไวรัสมา จะทำการเปิดโรงพยาบาลในโรงเรียน 4. การประสานงาน Coordination ขอความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐ ในการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนาม โดยมีนายอำเภอบึงสามพัน โรงพยาบาลบึงสามพัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สาธารณสุขอำเภอ เทศบาลตำบลซับสมอทอด องค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพัน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม.
อปพร ในการประชุมวางแผนแบ่งมอบงานดำเนินงานให้แล้วเสร็จภายใน 5 ชั่วโมง เพื่อให้นักเรียนที่ติดเชื้อไวรัส ได้พักรักษาตัวที่โรงเรียน โดยจัดเตรียมสถานที่ให้พร้อม ปลอดภัย มีแพทย์และพยาบาล ดูแลรักษาตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับนักเรียนที่ตรวจพบเชื้อผลเป็นบวก โรงเรียนได้จัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับพัก กัก และรักษา โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบลซับสมอทอด จัดเตรียมพื้นที่ให้ และโรงพยาบาลจัดเตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์ การอำนวยความสะดวก Directing ผู้บริหารอำนวยความสะดวก ตัดสินใจ พร้อมติดตามงาน ให้ความช่วยเหลือทุกด้าน คณะครูประสานเรื่องอาหาร เครื่องดื่ม และรับการสนับสนุนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประสานแพทย์ พยาบาล มอบความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตน และการป้องกันตนเอง ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ประกอบด้วยคนไข้ แพทย์ พยาบาล คณะครู เพื่อคอยติดตามอาการคนไข้ตลอดระยะเวลาการรักษา 6. การประเมินผล Evaluation แพทย์และพยาบาลตรวจประเมินผลสุขภาพร่างกายของคนไข้ เพื่อส่งกลับบ้าน 7. การรายงานผล Reporting โรงเรียนทำการรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบ และทำการส่งนักเรียนกลับบ้านอย่างปลอดภัย เมื่อรักษาครบกำหนดระยะเวลา และหายป่วย แพทย์และพยาบาลทำการแจ้งให้คนไข้กลับบ้านได้